สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ ก็วันนี้นะครับช่างเป้มี เมนบอร์ดนะครับ MacBook Pro 13 นิ้วนะครับ ปี 2017 เป็น โมเดล A1708 นะครับ เครื่องนี้นะครับมาในอาการที่ไฟเข้าแค่ 5 โวลต์นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ ต้องเข้าประมาณ 19 โวลต์ 20 โวลต์นะครับ แล้วแปลงไฟให้เหลือ 12 โวลต์นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยไฟเข้ามาจากอะแดปเตอร์เนี่ยมาจาก Type C เนี่ยแค่ 5 โวลต์เองนะครับทำให้ไม่ไปเปิดการทำงานของตัว ชิปชาร์จนะครับ เครื่องมันก็เลย ไม่ติดนะครับผม ทีนี้เราจะมีการเช็คอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็วิธีการซ่อมเนี่ยซ่อมยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันก่อนนะครับว่าวิธีเช็คว่าไฟเข้าเท่าไหร่เนี่ย ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเตรียมเมนบอร์ดมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเมนบอร์ด ของตัว MacBook A1708 นะครับ ผมก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเช็คกระแส Type C นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น หัว USB-C นั่นแหละ แล้วก็ต่อมาจากอะแดปเตอร์นะครับ วิธีใช้งานเนี่ยก็ให้เอาเสียบไปที่ USB ตัว Type C Test ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการเสียบเข้าไปที่พอร์ตชาร์จนะครับ พอเสียบเข้าไปนะครับ ตัว USB-C นะครับ จะขึ้นเป็นกระแสโวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์ขึ้นมา ตัวนี้นะครับก็ อย่างที่ผม ไอตัวนี้ครับ ผมทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกระแสเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะ ไฟเนี่ยจะเข้า 20 โวลต์แล้วนะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยเป็น 0.2 แอมป์นะครับ 0.7 0.29 0.3 ประมาณนี้ อันนี้ก็แสดงว่าเครื่องเนี่ยเปิดติดแล้วนะครับ ตัว CPU ลองจับดูก็อุ่นแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ในอาการที่เข้ามาเนี่ยก็คือไฟตรงนี้ครับจาก 20 โวลต์เนี่ยมันได้แค่ 5 โวลต์นะครับ เป็น 0.50 นะครับ เครื่องเนี่ยมันก็เลย ยังไม่ติดนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูวิธีการตรวจเช็คนะครับ ว่าจุดไหนเสีย นะครับผม วิธีตรวจเช็คนะครับ ก็ให้ทำการเช็ควัดหาลายช็อตนะครับ ในจุดคอยต่างๆนะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว L นะครับ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งก็คือตัวคอยนะครับ ไล่เช็คค่าโอห์มนะครับ ตามตัวคอยจุดคอยต่างๆนะครับ ว่าถ้าจุดไหนเนี่ยต่ำลงกาวนะครับ แสดงว่าลายนั้นนะครับช็อตก็จะมีพวกลายอะไรบ้าง ลาย ไฟนะครับ ลายไฟ PP bus นะครับ ก็คือลายไฟหลักนะครับ ลายไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็พวก CPU นะครับ HM ต่างๆนะครับ พวก RAM นะครับ แล้วก็ตัว C พวกที่เป็น Audio นะครับ ตัว C ที่เป็น Audio พวกนี้นะครับ หรือว่าเป็น SSD เองก็ตามนะครับ อันนี้ก็ต้องตรวจเช็คให้หมดนะครับผม แต่เครื่องนี้เนี่ยที่ผมเจอนะครับ มันจะไม่ได้อยู่ เป็นตัว L ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ที่ผมเจอนะจะเป็นตัวนี้ เป็นตัว L ตัวเล็กนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นตัว L นะครับ แต่ว่าเป็น ตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นลายไฟ 3.42 นะครับ เป็นลายไฟที่ เข้า SMC เหมือนกันนะครับ ก็เป็นชุดลายไฟหลักเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันช็อตลงกาวเลยนะครับ ได้เป็น 0 โอห์มเลยนะครับ 0.8 นะครับทำให้ตัว เครื่องเนี่ยมันเกิดการช็อตอยู่ มันก็เลยทำให้ตัวเครื่องมันรับไฟแค่ 5 โวลต์นะฮะ พอมาเจอจุดนี้แล้วนะครับ ที่เกิดการช็อตนะครับ ผมก็จะ ทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ทำการจ่ายไฟจากตัว DC power นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ จ่ายไฟจี้ไฟเข้าไปนะครับ ในลาย 3.42 นี้นะฮะ แล้วก็หาจุดตัวร้อนนะครับผม หาจุดตัวร้อนนะครับ มันก็ ร้อนตรงตัว C ด้านล่างนี้นะครับ นี่ตัว C แถบนี้เลยนะครับ เครื่องนี้เนี่ยที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัว C แถบด้านล่างนี้นะครับ ทั้งแถบเลย แล้วก็มี ตัว IC ที่ควบคุมลายไฟ 3.42 นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว สีดำนะครับ ตรงนี้ตัวกลางนี่เลยนะครับ แล้วก็พวกตัว C ด้านล่างนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้ กระแสเป็นยังไงนะครับ กระแสก็ หลังจากที่เปลี่ยนเซตนี้ไปนะครับ ชุดลายไฟ 3.42 เนี่ย ตัวเครื่องก็กลับมาออน ไฟ 20 โวลต์ แล้วนะครับ 0.58 นะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยติดแล้วนะฮะ ถ้าท่านไหนนะครับที่ ติดงานนะครับที่ไฟเข้าแค่5โวลต์นะครับหรือว่าลูกค้าที่อยากจะส่ง ซ่อมเครื่องรุ่นนี้นะครับเข้ามาซ่อมเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามทางร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับ ก็ทางร้าน Smile IT นะครับ มีทั้งหมด 5 สาขานะครับมีที่ Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับแล้วก็ประเวศนะครับผม หรือว่าอยากเพื่อนช่างนะครับที่อยากจะสอบถามวิธีการซ่อมนะครับหรือว่าติดงานติด อะไรนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะทางแฟนเพจหรือว่าจะทาง LINE นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้จะขอสรุปงานไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็พอจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับยังไงวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ